ร่วมรับประทานอาหาร กับพี่ๆสำนักระบายน้ำทั้งห้าท่านที่ได้รับคัดเลือกมานะ
อ่ะจริงเหรอ แต่ไม่มีประเด็นเลยนะสวัสดีครับพี่พวกเรา เชิญเชิญเชิญขอโทษทีรอนานเลยครับมีอะไร
สวัสดีท่านผู้ชมทาง theREPUBLIC ทุกท่านนะครับ
อ้าว สวัสดีครับมา นี่เสื้ออะไรเนี่ย แอร์ฟอร์ส โอ้ยหนาวอ่ะ ทำไมผมไม่กินข้าวอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่กินข้าวสวัสดีครับทุกคนสบายดีนะ เออ คุณรัญญารัญญาเป็นพนักงานอะไรเนี่ย
วันนี้เป็นกิจกรรมผู้ว่าสัญจร
ให้เครดิตอย่างเดียวเลย เออทำอย่างอื่นด้วยบรรจุยังนี่
ที่สำนักระบายน้ำนะครับท่านผู้ชม
ทานเลยครับไม่ต้องรอเฮ้ยไม่เอาข้าวให้คนอื่นเนี่ย
Request เอาแค่ก๋วยเตี๋ยวอะ
อ๋อ เออไม่เห็นถามผมเลย ดีไหมทำอยู่สำนักงานน้ำตลอดเลย ไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ค่ะอยู่ตรง
มันอยู่อยู่ส่วนไหนเนี่ย
อยู่สำนักงานเลขาสำนักการระบายน้ำ
อ๋อแต่ก็เมื่อคืนทำเรื่องเอกสาร
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีมีปัญหาอะไรไหมเรียบร้อยดี
เออหนูไม่มีปัญหาค่ะหนูสบายใจที่อยู่ตรงนี้
อ้าวเดี๋ยว
<laughs> อยู่มายี่สิบสี่ปี
เออแล้วตอนอยู่ที่กทมหนึ่งไหม
ไม่ค่ะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
มาเริ่มที่นี่เลยเหรอ
จบปวชมาก็ทำงานเลย
แต่ไม่ได้อยู่ดินไม่ได้อยู่ที่เสาชิงช้า
ไม่ค่ะ
เออแต่ไอ้ระบายน้ำอยู่นี่ตลอดเลย
ใช่ค่ะที่นี่ตลอด
สนุกดี มีลูกยังนี่
มีแล้วค่ะหนึ่งคน
โตยังเรียนที่ไหน
เรียนอยู่เทพลีลา โรงเรียนเทพลีลาตรงซอย
รามคำแหง
ค่ะ
เรียนกทมเลย ขยันไหมเนี่ย
หนูเหรอคะ
ไม่ลูกอ่ะ
ลูกเหรอคะตามตามตาม
พอได้
พอได้ค่ะก็เรียนได้สามจุดหนึ่งเจ็ด
แล้วก็เก่งนะ
ตอนนี้ท่านผู้ว่าก็สอบถาม
แล้วคุณพ่อเขาทำอะไรอ่ะ
ในเรื่องต่างๆนะฮะท่านผู้ชมครับ
ตรงหน่วยงานไหนนะคะเป็นพนักงานขับรถ
นักว่ายน้ำด้วย
กับพี่ๆบุคลากรของสำนักงานการระบายน้ำนะท่านผู้ชม
ทำงานบริษัท แล้วก็
สำหรับเมนูที่รับประทานในวันนี้นะฮะท่านผู้ชมจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะ
หืมดีเนี่ยเอามาได้เลยนะเนี่ย ตรงดีว่ะทำงานกทมดีกว่าทำงานบริษัทเนี่ยเพราะอะไรสวัสดิการ
ก็ดีกว่าเยอะค่ะเพราะว่าถ้าหนูอยู่งานโครงการหนูทำงาน
มีก๋วยเตี๋ยวเรือมีผลไม้มีโค้กซีโร่นะท่านผู้ชม
แล้วมีบ้านยังเนี่ย
มีค่ะ
กู้กู้สหกรณ์
เออไม่พูดจากก่อนเลยค่ะ
เป็นแม็กเลยไหมเนี่ย เป็นแม็กเลย แต่แฟนเขากู้ได้ไหม
แต่หนูไม่ได้ให้สมัครค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาเพิ่งประกาศหนูไม่ได้
แต่ถ้าเกิดชั่วคราวไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ค่ะจ้างชั่วคราวไม่ได้
ครับ โอเคประชา
อ่า
นี่ป่ะสวัสดีครับ ทำอะไรประชา
ศูนย์ป้องกัน
อ๋ออยู่นี่เหรอ
ครับ
ตรงนี้เลยป่ะ
ครับครับ
เวลาโทรมาก็โทรมาหาคนเนี้ยนี่ก็เคยเจอผมอยู่มาบ่อย
เจอเจอ
เออมาจุยังนี่
สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะท่านผู้ชมนะก็คือ
ทำมากี่ปีแล้ว
มา
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแจ๋วนะท่านผู้ชมอยู่ที่ซอยวิภาวดี สิบหก
แล้วสถานการณ์ในน้ำท่วมปีนี้หนักไหม
ทับสิบเอ็ดนะฮะท่านผู้ชม
ทีนี้หนักครับ
ท่านผู้ชมก็
หนักกว่าปีอื่น
ไป
เนาะ
ลองชิมกันได้นะฮะท่านผู้ชม
แต่แก้ไขได้ดีไหม
ร้านนี้เคยออกรายการดังมาแล้วนะครับ
โดนด่าเยอะไหม
อ๋อได้